มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พัทลุงอ่วมท่วมสามหมู่บ้าน ห้าร้อย ครอบครัว ฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดพัทลุง โดยเฉพาะในพื้นที่โซนริมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เทือกเขาบรรทัดพัทลุง อำเภอกงหรา อำเภอตะโมด อำเภอป่าบอน อำเภอศรีบรรพต อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอป่าพยอม ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่หมู่หนึ่ง หมู่หก หมู่เก้า ของตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต ทำให้ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย ครอบครัว ได้รับผลกระทบน้ำหลากเข้าท่วม แต่โชคดีชาวบ้านยังไม่ได้เคลื่อนย้ายสิ่งของลงจากที่สูง ครั้งน้ำท่วมเมื่อรอบก่อน โดยชาวบ้านระบุว่าน้ำท่วมรอบนี้เป็นระลอกที่สี่ และเพิ่งได้ทำความสะอาดเสร็จเพียงไม่กี่วัน นอกจากน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว เส้นทางระหว่างหมู่บ้านระหว่างตำบลยังมีน้ำป่าหลากไหลผ่าน บางจุดสูง สี่สิบ เซนติเมตร รถเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง พร้อมทั้งท่วมพื้นที่การเกษตรสวนยางพารา สวนไม้ผลและนาข้าวเป็นบริเวณกว้าง ขณะที่น้ำตกต่างๆ ริมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดพัทลุง โดยเฉพาะน้ำตกไผ่วัน น้ำตกมโนลาในพื้นที่อำเภอกงหรา มวลน้ำจำนวนมากไหลหลากลงมายังพื้นที่ด้านล่าง ทางจังหวัดจึงได้แจ้งเตือนประชาชนเตรียมรับมือกับมวลน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มที่เคยมีน้ำท่วมซ้ำซากแล้วเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ